จังหวัดลพบุรีครับประชุมขับเคลื่อนผลักดันการดำเนินงานภายใต้ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมหารือกับคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดลพบุรีครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการปปช.จังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยการประชุมในครั้งนี้ครับได้มีการรายงานความก้าวหน้าโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกที่เข้ารับบริการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดลพบุรีจำนวน สิบ ครั้ง เจ็ดสิบสี่ แห่ง สำรวจวัดการรับรู้ของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียภายในและสำรวจวัดการรับรู้ของการเปิดเผยข้อมูลรวมถึงการรายงานผลการดำเนินงานด้านการป้องกันทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีจำนวน หกสิบหก เรื่อง โดยมีประเภทความผิดประกอบไปด้วยการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบการหัวการจัดซื้อจัดจ้างการเบิกจ่ายที่เป็นเท็จและร่ำรวยผิดปกติรวมไปถึงการยื่นบัญชีทรัพย์สิน นอกจากนี้ที่ประชุมครับยังได้มีมติแต่งตั้งคณะทำงานตรวจเยี่ยมและติดตามสังเกตการโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมโรงเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้คำแนะนำในการดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ครับ